ตั้งแต่ตอนแรกที่คุณไปจีบ
ฮะ
ใช่แล้ว
เขาเนอะอ่ะสุดท้ายหนูเอกลักษณ์ของหนูอะไรคะ
ครับ
ก็มีหลายสไตล์มากเลยค่ะ
งั้นให้โชว์ทุกสไตล์เลยจ้ะ
เออเอาสไตล์ไหน
ใช่ค่ะก็คือ
วันนี้เวลาเยอะจ้ะเต็มที่เลยจ้ะ
ส่วนมากก็ ก็เอ่อร้องเพลงออกแนวใสๆเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่าง
อ๋
อ๋อแต่ละคนแตกต่างกัน
เงี้ยค่ะ
อเออเออใช่ใช่
จริงๆเนาะเออพอโยแบบแตกต่างกันเลย
แล้วก็ก็คือทำได้หลายอย่างก็
ทำได้หลายอย่างเหรอคะ
ครับ
เล่นดนตรีก็ได้
พี่หิวน้ำพอดีเลยค่ะหนูช่วยกันซื้อให้พี่หน่อยทำได้หลายอย่าง
อารมณ์เสียมากเลยพิธีกรหญิง
ร้อนเลย ก็บอกว่าน้องทำได้หลายอย่างแซวน้องเล่น
เออ พี่อยากกินข้าวผัด
รักหลอกพอ ทำอะไรบ้างก็คือมี
กีตาร์เล่นกีตาร์เหรอ
เล่นดนตรี
เอ่อจะเป็นเป่าแซกโซโฟน
อ๋อแซกโซโฟน
แต่วันนี้ไม่ได้ถือมาด้วย
เอาเหรอพี่มีแคนเอาไหม
ก็คงไม่ไหวแล้ว
เป่าเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหวเออไม่ไหว
อ๋อไม่ไหวนะอ๋อโอเค
ก็คือถ้าอยากจะดูต้องไปดูด้านหน้าเวที
อ๋อแล้วจะไปดูวันไหนล่ะวันนี้
เออ
วันนี้ค่ะวันนี้วันนี้ที่สยามพารากอนค่ะ
วันนี้ที่ไหนคะ อ้ายกี่โมงคะ
โอ้โห
นี่แหละค่ะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป
แล้วหนูต้องขึ้นคอนเสิร์ตกี่โมง
เอาเหรอ
หนูต้องขึ้นเวทีกี่โมงคะ
ก็เริ่มสองทุ่มขึ้นกี่โมงจ๊ะ
ขึ้นคิวแรกเลยค่ะ
คิวแรกเลย
นี่กี่โมงแล้วคุณ
อันนี้มันประมาณทุ่มสิบนาที
เอาถามคำถามสุดท้ายเอาร้องเลยร้องเลยจะรีบๆปล่อย
ไม่ปล่อย
เออปล่อยก็ไปเถอะ
ปล่อยทำไมเขานั่งฮอไปคุณไม่รู้เหรอ
อ๋อ
เอามารับเลยเหรอไฮโซอ่ะ
เออฮอมารับเออ ประตูเราออกจากไฮโซคุณไม่รู้เหรอเขานั่งฮอไปเออแน่นอน
จอดข้างบนน่ะเหรอ อ๋อ
แต่ว่าต้องปีนขึ้นฮอเองนะ
โอ้โห ลำบากมาก
ให้น้องร้องแนวใสๆให้ฟังหน่อย
งั้นวันนี้จะร้องเพลงอ่าในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ
เออ
จ้า
เป็นเพลงใสๆเกี่ยวกับนักเรียนมปลาย
เอ
ยังไงความหมายเป็นยังไง
อ ดูอยู่มออะไรอ่ะ
เอ่อประมาณว่าก็อยู่มปลายค่ะ
เย้
ประมาณว่ามปลายวัยทีนนะคะต้องต้องลองฟัง
พี่ตาชอบเด็ก
เออ
ดูค่ะ สาวมัธยมและผมยาวเปียไหลหน้าตาสดใสวัยกำลังศึกษาตอนเรียนมต้นมันก็ไม่เท่าไร พอขึ้นมปลายใจมันเววาอยากจะมีแฟนและกะเขาสักคนน้องๆมต้นเขายังมีเลยค่ะขออนุญาตมีแฟนได้ไหมจะได้เอาไว้ช่วยติววิชา ได้ไหมคะคุณครู ได้ไหมได้ไหมคุณครู คุณครูที่ปรึกษา
เอ้
เอออันนี้ก็จะเป็นแนวใสๆอ้อๆนะเด็กมหาไปมัธย
ย เออเนื้อหาน่ารักดีเนาะ เออ
มัธยมค่ะ
มนะครับ
เอออยากจะแบบมีแฟนบ้างแต่ว่าต้องขออนุญาตก่อนไงผู้ใหญ่
เออ
ใช่ต้องปรึกษาคุณครูก่อน
ไหม เพราะเรายังเด็กอยู่เนาะเออก็น่ารักดีทุกเพลงเลยนะคะคนละแนวกันไป
เออ ใช่แล้วนะฮะ
อยากจะฝากถึงอัลบั้มชุดใหม่ยังไงบ้างคะตัวแทนเลยใครก็ได้
อืม ใครก็ได้ครับ
ค่ะ
อ่ะน้องสายใยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะอยากฝากชุดอัลบั้มรวมดาวสาวเสียงอีสานนะคะ เป็นชุดใหม่ล่าสุดในปีนี้ของพวกเรารวมดาวสาวเสียงอีสานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงสาวหมอลำเรเก้ผลงานเพลง
ค่ะ